สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่จุดนี้นะคะ <laughs> ขับมารถแบตหมดนะคะ แบตเตอรี่รถนะคะ แบตหมด ก็ต้องจอดอยู่ในจุดตรงนี้ อ้าว รถใหญ่มา รถใหญ่มา หลบ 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 ชมกันนะคะ มาหนาวด้วยกันค่ะ มาหนาวด้วยกัน หนาวมากมาย วันนี้ตกทั้งวันนะคะ ตกทั้งวัน ถนนก็ลื่น ลื่นมาก
เดี๋ยวรอรถใหญ่ไปก่อนนะคะ ไปแล้ว อ้าว เสียงอะไรอ่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางชันลงค่ะ
ค่ะ เมื่อวานอากาศดีนะ แดดไม่มีหิมะนะ วันนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ ตกทั้งวัน มาซะให้เข็ดเลยใช่ไหม หิมะจ๋า หิมะที่รัก มาแบบว่าทั้งวันอะ วันนี้ทั้งวันทั้งคืน
อือฮึ ไปไม่ได้ ทางปิด ไปไม่ได้ค่ะ